คลิปนี้สนับสนุนโดย V Sport Clothes จากความรักในจักรยาน สู่การออกแบบที่ตอบโจทย์ทุกการเคลื่อนไหว เราพร้อมเติมแรงบันดาลใจ และสะท้อนสไตล์ที่เป็นตัวคุณ V Sport Clothes Support you to the finish line.
เติมพลังงานก่อนปั่น ตุนของกิน <laughs> เดี๋ยวหิว
วันนี้เดี๋ยวพาไปร้านลับ ที่ไม่ลับแถว
แต่มาตอง
แถวสันป่าตองนะครับ ไปเส้นสันป่าตองอีกแล้ว ไม่เป็นไรช่วงนี้ รถไม่เยอะนะครับ ก็ร้านนี้เป็นร้านที่ บรรยากาศดีมากนะครับเราไปกันสองสามครั้งแล้วเท่าที่สังเกตก็ไม่ค่อยมีใครไปกันนะสายปั่น
ใช่
เออแต่เราก็ไปกันหลายครั้งแล้ว
บรรยากาศดี แล้วก็แต่มันก็จะแบบลึกลับนิดนึงเพราะว่ามันคือร้านลับอะเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดู
เออ
ว่าเป็นยังไงนะคะ
เขียวชะอุ่ม
วันนี้นะคะ เป็นวันดี ในรอบหลายเดือนเพราะว่า ไม่มีฝุ่น <laughs> โชคดีมากเลยอ่ะเป็นวันอาทิตย์ เป็นวันอาทิตย์เดียว ในหลายเดือนที่แบบว่า ท้องฟ้าสดใส
เออ
ทุกที่เสาร์อาทิตย์นี่คือจะแบบเหมือนใจเลนฮิลอ่ะ น่ากลัว
เออ
มืดมน เหม็นกลิ่นควัน
เออ
วันนี้นี่อากาศสดชื่นหน่อย
เมื่อวานอ่ะลมแรงนะครับที่เชียงใหม่
สองสามวันละ
เออสองสามวันแล้วลมแรงทั้งฝนนิดหน่อย ก็เลยทำให้วันนี้อากาศดีมากเลยหายใจเต็มปอด
มันพัดฝุ่นออกไปได้เยอะเลย
เออ เฮ้ยหมาออกกำลังกายว่ะ วิ่งในเลนด้วย แทน ถึงแล้วนะครับ
เป็นไงร้านลับ
รับไหม
อยู่ดีมากลับมาก
เออมาเมื่อกี้คือ
<laughs> เกือบหลงเหมือนกัน
เลี้ยว
<laughs> จำไม่ได้สักคนว่า มาทางไหนลับจริง
อืม
แต่ว่าบรรยากาศคุ้มค่านะคะ
สุดยอดมาก สุดยอดมากดีปะ มันอยู่ที่ไหนนะเมื่อกี้
มันอยู่ตรง
เขาเรียกว่าอะไรนะอ่างเก็บน้ำอะไรสักอย่างเทศบาล
ใช่สันป่าตองอ่ะ
เนี่ยเออ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะแต่ว่า search ว่า Khobkhun Cafe นะคะ
เออ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวแปะลิงก์ให้ครับเดี๋ยวแปะลิงก์
<laughs>
location ให้นะ อ่ะสั่งอะไรมาบ้าง
นี่มีบานอฟฟี่นะคะ
บานอฟฟี่ แล้วก็ของของผม
ขอบคุณ
ของผมเป็นขอบคุณคอฟฟี่ เขาบอกว่าสูตรของทางร้านนะครับเป็นกาแฟนมนี่แหละแต่ว่าเป็นไงเดี๋ยวก็ชิมกัน
original ของทางร้าน
ของน้ำค้างเป็น อะไรนะกาแฟมะพร้าวต้องบอกว่ากาแฟที่นี่กับ ขนมเนี่ยถูก เขาใช้ว่าถูกนะกับ ไม่รู้ดิมันอาจจะเพราะมันอยู่ไกลด้วยมั้ง
ใช่ แล้วก็อยู่นอกเมือง
เออ ร้านมันไกลแล้วอยู่นอกเมือง นะครับ ก็กาแฟสี่สิบห้าบาท
ห้าสิบ
<laughs> คือถ้าถ้าแบบปกติ
ถ้าเป็นอย่างเงี้ย
มาแบบ เอออย่างเงี้ย
น่าจะประมาณสักเจ็ดสิบหกสิบห้าเจ็ดสิบ
เออแบบหกสิบห้าเจ็ดสิบนะคือแบบกับ
เออ
location อย่างเงี้ยร้านอย่างเงี้ยเออ นั่งแบบริมน้ำ ริมน้ำชิลๆนะครับ
แล้วตรงเนี้ยบรรยากาศดีมาก แล้วก็
เออ
อ่า ด้วยความที่มันมีต้นไม้เนาะมันก็ไม่ได้แบบโดนแดดมากพอลำไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันอยู่ในข้างๆอ่างเก็บน้ำอะข้างๆน้ำอะลมเย็นตลอดเวลาเลย
ต้นไม้ เออ เออ
บรรยากาศให้ร้อยเลย <laughs> สองสาม
มา มาถึง
เริ่มกันเลยนะครับ
ชิมกัน
อืมข้างล่างเป็น
ตักให้ดูดิ
Oreo Crumble ค่ะ โอเค รสชาติ
อืม
ทั่วไป หวาน
อืม หวานไอ้ปั่นมาสี่สิบโล เดี๋ยวผมชิม ปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับ หวาน หวานเจี๊ยบ
หวาน <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเราสองคนน่ะ Namkhang กับพี่เจดอะเป็นคนไม่ค่อยกินขนมหวาน
ไม่ได้กินหวานมาก
ใช่มันก็เลยรู้สึกว่าขนมอะมันหวานหวานหรือว่าจริงๆแล้วมันหวานปกติแต่แค่เราไม่กินหวานกันเฉยๆ
กินกินขนม อืม
<laughs> แต่กาแฟอร่อย
อืม
แค่นี้นะ
นี่นะครับ ขอบคุณขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอ้ยอร่อยว่ะ
หรอ
เออ อร่อย อันนี้สั่งสั่งหวานน้อยครับไม่ได้หวานมากแต่แม่งอร่อยว่ะ
จริงเหรอ
เออ
อันนี้ก็อร่อย
ให้ชิม
อืม หอมโอ้ยหอมนม
เออมันหอมหอม เออ
อืม
มันหอมหอมนะ ก็ ถ้าใครมานะครับขอบคุณคอฟนะครับเป็นกาแฟ signature เขานะ แต่อันนี้ผมสั่งหวานน้อยนะไม่ได้สั่งแบบหวานปกติ มันมันเลยรู้สึกกลมกล่อมอ่ะ
ใช่รู้สึก
เออมันไม่ได้หวานเจี๊ยบอ่ะ
อืม
มันหวานเอาจริงมันหวานนิดเดียวเองนะ
นิดนึง
นิดเดียวอ่ะ แต่มันหอมนม
หอมใช่แต่อันเนี้ยกลิ่นกลิ่นนมอ่ะตีจมูกขึ้นมาชัดเจนมาก
เออ ครับลองได้นะ เกลี้ยง
หมด เติมกันแดดหน่อย นะคะเพราะว่าตอนนี้ สิบเอ็ดสิบโมง
นะครับก็ร้านนี้ก็ใครที่ชอบบรรยากาศชิลๆนั่งเฉยๆเพลินๆก็มากันได้นะครับแต่ว่าเฉยไปก็อาจจะร้อนหน่อยนะครับขากลับ <laughs> ตอนนี้ก็ <laughs> แดดจัดแล้วแดดเริ่มมาแล้ว แดดเริ่มมาแล้ว
ร้านนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ อยู่แถวสันป่าตองเนาะจำไม่ได้เหมือนกันมันเป็นร้านลับ เพราะว่าทางอะ <laughs> ทางมันลับจริงๆเออคือหลงทิศอะเออเป็นท่าน Namkhang อะจำไม่ได้หรอกเป็นคนหลงทิศเดี๋ยวแปะลิงก์ให้นะคะว่าอยู่ตรงไหนแต่อยากให้ลองมาจริงๆเพราะว่าบรรยากาศที่ตรงเนี้ยมันบรรยากาศดีมากแล้วกาแฟก็อย่างที่บอกคือราคาก็ไม่ได้แรงโอเค
อืม อืม
เลยอะไรอย่างเงี้ย
แนะนำเลยนะครับ
ใช่ชอบมาก
คือจริงๆมันมีโซนด้านในอีกนะ
ใช่
เราแค่มานั่งข้างนอกร้านโซนด้านในเป็นร้านข้างในอ่ะ
ใช่
มันก็จะมีแบบ สำหรับคนที่ชอบแบบนั่งเย็นๆเออในที่ร่มอะไรข้างในก็มีครับมีปลั๊กเสียบชาร์จสามารถมานั่งแช่ได้ทั้งวันอาจจะไม่ปั่นมาก็ได้นะ
อืม ใช่
อาจจะขับรถมาอะไรเงี้ยมานั่งทำงานหรือว่ามานั่งชิลแนะนำนะครับอันนี้คือไม่ได้อะไรเลยนะคือคือที่เราสองคนทำเนี่ยคือไม่ได้สปอนซ่งสปอนเซอร์อะไรนะคือแค่อยากชอบไมคาเฟ่แค่นั้นแหละ
ใช่
เออเงินไม่ได้นะมาจ่ายด้วยเนี่ย
จ่ายเองแล้วค่ะ <laughs>
ไม่มีใครจ้างนะครับที่มาทำอะไรเนี่ย <laughs> แต่ก็นั่นแหละครับมันมันเป็นความสุขที่จะทำเนาะก็หวังว่าเพื่อนๆที่ดูอยู่น่าจะชอบนะครับต่างจังหวัดหรือว่าคนเชียงใหม่เองอาจจะไม่เคยมาอะไรเงี้ยเออก็มาได้นะครับเพลินๆ
จริงๆอ่ะ รอบอ่างเนี่ยมันเป็นที่ซ้อมได้เลยนะเนี่ย <laughs> มันมี
เฮ้ยมันมีมันมีเห็นเห็นเส้นเขียวเหลืองใช่ไหมครับ
เลนวิ่งเลนปั่นนะคะใช่
เออ
ไม่ไม่ได้แบบว่าขี้ๆนะทุกคน
เฮ้ยรอบนึงก็กว้างอยู่นะ
รอบนึงก็หลายโลอยู่นะ โลหกเพราะว่า
หรอ
อ่าเหมือนเหมือนตรงถนนมันมีบอกใช่
เขาเขียนบอกใช่ไหมอ๋อเฮ้ยโลหกนี่ซ้อมได้เลยนะ
อืม เนี่ย ซ้อมได้เลย
interval
โคตรดีอ่ะ
เออ
แล้วก็บรรยากาศข้างๆมันร่มรื่นมาก เพราะว่ามันมีต้นไม้อยู่
อืม
รอบอ่างเลย
อืม
ก็คลิปหน้า เราจะไปไหนกันดี คิดไม่ออก ถ้าเกิดว่ามีใครดูอยู่แล้วก็ เอ้ย อยากจะแชร์ร้าน หรือว่าแบบเฮ้ยมีร้านที่แบบว่าไม่ไม่ค่อยมีคนไปกัน หรือว่าเอ่ออยากจะแบบแนะนำร้าน หรือว่าเหมือนแบบสำหรับนักปั่นน่ะ ให้ไปร้านนี้ลองดูร้านนี้ไหมอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย ก็ลองเม้นต์มาบอกได้นะคะ เพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกัน
เฮ้ยคาเฟ่เชียงใหม่มันเยอะมากนะ
คาเฟ่กับมันเยอะมากจน
นี่แค่นี่แค่ในตัวเมืองนะ
ใช
เออ่คือแบบมันยังมีแบบที่มันไม่ไกลมากเช่นแบบเชียงดาวอะไรเงี้ยเออหรือว่าแบบเส้นไปพร้าวอะไรเงี้ยเราก็เคยไปมาเดี๋ยวว่าโอกาสหน้าจะพาไปอีกมีอีกหลายที่ครับแม่ริมอะไรเงี้ย
อืม อืม แต่ในตัวเมืองมันคิดไม่ออกแล้วอะ <laughs> ว่าจะไปไหน
เออเฮ้ยจริงๆมันก็มีอยู่แต่ว่ามันมันอยู่ในเมืองไง
จริงๆมันก็มีอยู่ ใช่
เออบางเดี๋ยวไว้หาโอกาสแบบไปปั่นสักรอบนึงแล้วก็เข้าไปกินกาแฟในเมืองอะไรเงี้ย
อืม
เออแต่มันแต่แต่รถมันเยอะครับก็เลยแบบคือถ้าเป็นในเมืองจริงๆอ่ะ
รถมันเยอะ
บางทีรถมันเยอะเกินไปเราก็ไม่ค่อยอยากเข้าไปเท่าไหร่
ใช่ ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ขับรถไปอะไรอย่างเงี้ย ปั่นไปก็ไม่ได้อยากไปที่รถเยอะๆเท่าไหร่
อืมพูดถึงสมัยเนี้ยมันดีตรงที่ว่าเราไปนู่นมานี่มันมีกล้องนะมีกล้องมี จี พี เอส นะครับผมเองก็ปั่นจักรยานมาตั้งแต่เด็กเมื่อก่อนก็ไปนู่นไปนี่ไปผจญภัยแต่ว่าเราไม่มีกล้องอะไรพวกนี้ไป record คือทุกอย่างมันต้องจำจำผ่านสายตาแต่พอมาเป็นสมัยนี้คือเรามีมีกล้องมีมือถือมี จี พี เอส ไว้บันทึกทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะได้แชร์ให้แบบให้คนที่ชอบอะไรเหมือนเหมือนกันมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้บ้างอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ แล้วเจอกันค่ะ คลิปหน้าไปไหนดี
แล้วเจอกันครับ